สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวขาตั้ง แล้วก็ชุดเซ็ตลำโพงนะครับของ Bose 802 กับขาวินนะครับ ตัวใส่ขาวิน ตัวนี้ถือว่าเข้ากันดีมากเลยนะครับ ข้างละ2ใบนี่กำลังสวยเลยครับนี่ดูครับ ดูตามวิดีโอนี้เลย ซึ่งจะ ผมก็คุณฟุ้งแม่กองนะครับ ก็แนะนำ ให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านที่อยู่ในเพจ นะครับ ติดตามคุณฟุ้งอยู่ก็ แนะนำเลยครับที่ท่านใช้ลำโพง Bose ซีรีส์3หรือว่าซีรีส์2นะครับ802นะครับ ตัวนี้ มันเข้ากันดีนะครับ ดูสวยงามแล้วก็เสียงมันก็จะไม่เฟด เพราะเคยทำห้อยเป็นสองข้าง เสียงมันจะเฟดกันนะครับ ก็ผมไม่แนะนำ เพราะว่าทดลองมาแล้วเรียบร้อย ก็จะแนะนำให้แบบนี้ครับ ทำแบบนี้เลยแล้วออกงาน ประมาณ 25 โต๊ะนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ซับข้างละ2ใบ นะครับซับข้างละ2ใบ เสียงกลางนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับ ก็อาจจะมีเสริมมอนิเตอร์ ข้างหน้าหน่อย side fill สักนิดนึง นะครับ ข้างละใบก็เอาอยู่แล้วนะครับ ก็นี่ครับ บอกเพื่อนๆนะครับ ก็ นี่เลยชุดนี้สวยงาม สูงได้เยอะนะครับ สูงแบบปลอดภัยก็สูงเท่านี้ครับ ผมว่าขึ้นแล้วดูปลอดภัยนะครับ3จุด 3จุดแล้วก็ไอตัว บองเล็กก็ขึ้นไปท่อนเดียวพอ นะครับเนี่ยไออย่างเงี้ยถือว่าปลอดภัยแล้วครับเนี่ย แข็งแรง ถ้าขึ้นไปอีกก็ ดูว่าเสียวๆนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าไปไกลนะครับ20โต๊ะสบาย ฟังสบายๆเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับรีวิวให้ดู